สายยาว สิบห้า เมตร แรงดัน สองร้อยสี่สิบ บาร์เต็ม รถทับไม่แตก แรงดันไม่ตกนะครับ สวัสดีครับ จากเพจเครื่องมือช่างนะครับ วันนี้เรามีเครื่องอัดฉีดน้ำแรงดันสูงของ KANTO จากแบรนด์ญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้รุ่น KT-OCEAN สองสี่ศูนย์ F นะครับ แรงดันตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาร์นะครับ เหมาะสำหรับงานอุตสาหกรรม ล้างรถใหญ่พวก สิบ ล้อ รถแทรกเตอร์ รถไถ หรือรถขนดินเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูสเปคใกล้ๆตัวเครื่องกันเลย ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ บาร์แท้นะครับ หรือเทียบเท่าเนี่ย สี่แรงม้าเลยสำหรับตัวนี้ อ่า นี่เป็นสเปคของตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้อต่อทุกอย่างของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นทองเหลืองหมดเลย อ่า มีเกบอกระดับแรงดันนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับแรงดันได้ด้วยตัวนี้ อ่า ผ่านการหมุนตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับแรงดันได้เลย แล้วก็ด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยจะมีระบบ overload มาให้ด้วย หากเครื่องเนี่ยอุณหภูมิสูงเกินกำหนด ปุ่มตัวนี้จะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดเนี่ย จะเป็นแบบป้องกันละอองน้ำ อ่า ด้านหลังเนี่ยก็จะมีพัดลมให้ตัวใหญ่เลย เหมาะสำหรับการใช้งานหนักเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวล้อของตัวนี้จะเป็นล้อแบบตันนะครับ ไม่ต้องเติมลม ไม่ต้องกลัวเรื่องล้อละลาย หรือว่าล้อยางแตกอะไรอย่างนี้เลย ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในชุดกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่สายอัดฉีดเลย สายอัดฉีดตัวนี้เป็นสายอัดฉีดไฮดรอลิกอย่างดีนะครับ รถทับไม่แตก แรงดันไม่ตก อ่า ตัวหัวเนี่ยจะเป็นทองเหลืองแท้เลย แข็งแรงนะครับ ความยาวที่ตัวนี้ให้มาเนี่ย สิบห้า เมตรเลย จะยาวกว่ารุ่นอื่นในท้องตลาดเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สายยางดูดน้ำเนี่ยให้มา สอง เมตรนะครับ ตัวนี้ มีคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ใบรับประกัน ตัวนี้สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็มีเข็มสำหรับแทงหัวปืนมาให้ด้วย เผื่อสำหรับปืนอุดตันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นปืนยาวมาให้ ตัวนี้หนึ่งอัน แล้วก็เป็นหัวสำหรับ ต่อเพิ่มความยาวของปืนนะครับ ตัวนี้ จะมี copper แล้วก็ตัวกรองสำหรับดูดน้ำ แล้วก็เป็นกระบอกโฟมนะครับ ตัวนี้ ก็คือครบชุดพร้อมใช้งานเลยตัวนี้ อ่า และที่พิเศษอีกจุดหนึ่งเลยเนี่ยของเครื่องอัดฉีดตัวนี้ก็จะเป็นหัวแรงดันนะครับ จะมีให้สี่รูปแบบเลย สีแดงเนี่ยจะเป็นหัวแรงดันแบบศูนย์องศานะครับ สีเหลืองจะเป็น สิบห้า องศา สีเขียวจะเป็น ยี่สิบห้า องศา แล้วก็สีขาวเนี่ย สี่สิบ องศา ถ้าเราใช้งานล้างรถปกติ car care ทั่วไปเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นตัวสีขาวนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยเหมาะสำหรับรถใหญ่เลย มีคราบฝังแน่นคราบดินคราบน้ำมันเหมาะเลยนะครับ ตัวนี้ สายไฟที่เขาให้มาเนี่ยยาว สองจุดสอง เมตรเลยนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน แล้วก็ตัวนี้เราสามารถใช้ไฟบ้านได้เลย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานจริงกันนะครับ ครับ ระบบที่เรารีวิววันนี้จะเป็นการดูดน้ำจากถังนะครับ อ่า แต่ว่าลูกค้าสามารถต่อจากก๊อกโดยตรงได้เช่นกัน แล้วก็ตัวเครื่องตัวนี้มีระบบ auto stop ด้วย วันนี้เราจะมารีวิวเป็นหัวตัวนี้ให้ดูก่อนเลยอันดับแรกหัวสีแดงแรงดันนะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูความแรงกัน อันนี้เป็นสีที่เราฉีดไว้นะครับ นี่ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ สีนี่กระจุยเลย อ่าอันนี้ก็เป็นหัวพ่นโฟมนะครับ เราสามารถต่อเข้าหัวปืนได้เลยง่ายๆ อ่า แล้วก็หมุนด้านขวานะครับนี่ เพื่อเป็นการยิงโฟมออกมา เดี๋ยวเรามาดูปริมาณโฟมกัน